สถาบันวิจัยสหรัฐเองชี้ เศรษฐกิจสหรัฐพัง ภาษีทรัมป์เป็นตัวซ้ำเติม วันที่ 6 สิงหาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก มีรายงานที่จะทำให้ทรัมป์หัวร้อนอีกแล้วนะคะ JustFact สถาบันวิจัยอิสระด้านเศรษฐกิจของสหรัฐออกมาเปิดเผยตัวเลขหนี้สินจริงของสหรัฐว่าหนี้สาธารณะหากรวมกับปัจจัยที่เกี่ยวข้องทุกอย่างจะสูงถึง 151 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และสหรัฐต้องจ่ายดอกเบี้ยถึงปีละ 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ รายงานนี้หนี้ของสหรัฐปกติคนจะรู้ว่าหนี้สาธารณะจะมีจำนวน 37 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือส่วนหนึ่งของยอดภูเขาน้ำแข็งค่ะ รายงานลับฉบับนี้ของ JustFact ชี้ถึงภาระหนี้สาธารณะที่แท้จริงรวมปัจจัยอื่นๆแล้วทะลุ 151 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ อย่าว่าแต่ทรัมป์จะโกรธเลยนะคะ นักลงทุนประชาชนอเมริกันก็ตะลึงเหมือนกัน เมื่อถูกถามว่ารัฐบาลสหรัฐได้เข้าสู่ภาวะขาดดุลงบประมาณไปไกลแค่ไหนแล้ว ชาวอเมริกันที่ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินของประเทศจำนวนไม่น้อย จะตอบว่าหนี้สาธารณะของประเทศแตะระดับ 37 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว แม้ว่าตัวเลขอย่างเป็นทางการมันจะน่ากังวลนะคะ แต่ตัวเลขจริงมันน่ากังวลยิ่งกว่า ตัวเลขการคลังมันไม่มีใครพูดถึงภาระผูกพันที่แท้จริงทั้งหมดของรัฐบาลสหรัฐนั้น มูลค่ามันสูงเกินกว่าที่จะจินตนาการไปก็ว่าได้ คือเกินกว่า 151 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้ว และมันก็ตรงนะคะ จากข้อมูลของกระทรวงการคลังตรงกันกับ JustFact เลย ความแตกต่างมหาศาลนะคะ จากตัวเลขหนี้สาธารณะกับข้อเท็จจริงหนี้รวมเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่รัฐบาลกลางไม่ได้ใช้มาตรฐานการบัญชีเดียวกับที่บังคับใช้กับภาคธุรกิจ ตั้งใจจะให้ตัวเลขมันดูดีนั่นแหละค่ะ แทนที่จะใช้ระบบบัญชีคงค้างซึ่งรับรู้ค่าใช้จ่ายเมื่อเกิดขึ้นจริง รัฐบาลในวอชิงตันกลับเลือกใช้บัญชีเงินสดธรรมดา ซึ่งรับรู้ค่าใช้จ่ายเฉพาะเมื่อมีการจ่ายเงินจริงๆเท่านั้น ภาระที่ใหญ่ที่สุดคือภาระจากระบบประกันสังคมของอเมริกา โดยเฉพาะโครงการประกันสังคมและเมดิแคร์ณสิ้นปีงบประมาณของปีที่แล้วนี่แหละค่ะ มันสิ้นสุดงบประมาณปีนี้แหละนะ ภาระเหล่านี้รวมกันแล้วหนี้สินมันสูง 105.8 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ เมื่อรวมภาระผูกพันเหล่านี้เข้ากับหนี้สาธารณะที่ประชาชนต้องรับผิดชอบต้องถืออยู่นะ และรวมถึงภาระทางการเงินอื่นๆ ตัวเลขรวมทั้งหมดมันจึงสูงถึง 151.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ณ สิ้นปีงบประมาณ 2024 พอหักลบด้วยทรัพย์สินเชิงพาณิชย์ของรัฐบาลสหรัฐตอนนี้ มีมูลค่าอยู่ 7.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ มันก็เห็นไหมคะ ส่วนต่างมันมหาศาลขนาดไหน การวิเคราะห์ The Just Fact สรุปว่าฐานะทางการเงินสุทธิของรัฐบาลสหรัฐตอนนี้ติดลบ 143 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เทียบเท่ากับ 85% ของความมั่งคั่งสุทธิที่ชาวอเมริกันสะสมมาตั้งแต่ก่อตั้งประเทศ นะคะ ไม่ใช่ทศวรรษนี้ด้วย นี่แหละค่ะ เป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงๆ คาดอยู่แล้วตัวเลขจริง มันก็น่าจะมากกว่านั้น เพราะทุ่มทุนสร้างไปหนุนสงครามมาก แม้ว่าในขณะเดียวกันจะขายอาวุธก็ตาม Just Fact บอกว่า สัดส่วนของรายจ่ายรัฐบาลกลางทั้งหมดเป็นรายจ่ายบังคับเพิ่มมากขึ้นมากกว่า 2 เท่า อันนี้เป็นตัวเลขที่เพิ่มแต่ปี 1965 โอ้โห มาจนถึงปัจจุบันนะคะ 34% เป็น 73% ในปี 2024 คือเขาเอาปีงบประมาณเป็นสำคัญนะคะ โครงการประกันสังคมและ Medicare กำลังเดินหน้าเข้าสู่วิกฤต มีการเตือนมานานแล้วหลายรุ่นนะคะ แต่รัฐบาลอเมริกันทำเป็นเฉยหมด กองทุน Trust ของ Social Security และ Medicare เหลือเวลาอีก 7 ปี จะต้องล่มสลาย ล้มละลายแน่นอน นี่เป็นกองทุนยักษ์ เขาบอกว่าถึงดูเหมือนไกลนะคะ 7 ปี แต่ถ้าเกิดวิกฤตอะไรขึ้น มันก็ไม่แน่นอนว่าอาจจะเร็วกว่านั้น ดอกเบี้ยที่สหรัฐต้องจ่ายยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย ปีนี้เพียงปีเดียวสูงเกือบ 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ คาดว่าจะเป็น 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายใน 10 ปีข้างหน้า เรื่องมาตรการภาษีของทรัมป์ในที่สุด มันจะเป็นบูมเมอแรงย้อนศรมาถึงระบบการเงินการคลังของสหรัฐเองด้วย ผู้บริโภคชาวอเมริกันจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบผลกระทบที่ปลายทาง และนี่ก็เท่ากับซ้ำเติมปัญหาที่หมักหมมแบบแก้ไม่ได้ของเศรษฐกิจสหรัฐ Professor Jeffrey Sachs นักวิชาการนักวิเคราะห์เศรษฐศาสตร์ของสหรัฐเขาเป็นกูรูที่มีชื่อเสียง พูดตรงกับ Just Fact เลย ว่ามาตรการภาษีของทรัมป์ทำลายกฎเกณฑ์พหุภาคี สร้างความไม่แน่นอนและแรงกดดันทางเศรษฐกิจต่อพันธมิตรของสหรัฐและประเทศที่กำลังพัฒนา และผลนั้นจะย้อนกลับมาทำลายเศรษฐกิจของสหรัฐเอง เพราะผู้ที่จะแบกภาระคือผู้บริโภคสหรัฐ ผู้ผลิตสหรัฐนั่นเอง ทรัมป์หัวร้อนแน่ๆ ก่อนหน้านี้ก็หัวร้อนกับการที่ผู้อำนวยการแรงงานเอาตัวเลขแรงงานต่ำสุดในรอบปีมาเปิดเผยนะคะ โดนปลดเลยวันรุ่งขึ้น คำรับรองว่าจะลงทุนจากประเทศที่ถูกบังคับด้วยกำแพงภาษี ว่าจะต้องมาลงทุนสหรัฐเท่านั้นเท่านี้ มันไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ภายในข้ามวันข้ามคืนนะคะ เพราะการเคลื่อนย้ายการลงทุนต้องใช้เงินมาก และใช้เวลามากด้วย ตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐตอนนี้เลยย่ำแย่ ปิดไม่มิดค่ะ ทรัมป์เข้ามาทำงานยังไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้จริงอย่างที่คุยโม้ ขืนยังดันทุรัง ไม่ยอมรับความจริงนี้ ก็มีแต่จะฉุดเศรษฐกิจสหรัฐจมดิ่งไปหน้าเรื่อยๆ จนล่มสลายในที่สุดค่ะ